สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูไหมอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้ครูไหมจะพาเราไปรู้จักสระลดรูปสระอ มีรอสะกดนะคะ ที่มีรอสะกดนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปพร้อมกันเลยค่ะ สระอ รูปร่างหน้าตาจะเหมือนออ่างเลยนะคะ เรียกว่าสระอ สระอ เมื่อมีรอเรือสะกดนะคะ ตัวออ่างจะหายไป เหลือเพียงพยัญชนะต้น และตัวสะกดรอเรือนะคะ ตัวอย่างคำ เช่น ก อ รอกร อ่านว่ากร เวลาเขียนเห็นไหมคะ กอไก่ แล้วก็รอเรือออ่างจะหายไปแล้วนะคะ คำที่สอง อ อ รอ ออน อ่า สังเกตนะคะ ออ่างหายไปแล้วนะคะ เหลือเพียง อ พยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกดรอเรือนะคะ คำที่สามนะคะ จอ รอ จร นักเรียนสังเกตนะคะ ตอนนี้ออ่างหายไปแล้วเหลือพยัญชนะต้น และตัวสะกดรอเรือนะคะ คำถัดไป สอ รอ สอน อ่า นักเรียนสังเกตนะคะ ตอนนี้ออ่างหายไปแล้วนะคะ เหลือเพียงพยัญชนะต้น และตัวสะกดรอเรือนะคะ คำสุดท้ายนะคะ พอ อ รอ พร อ่า ออ่างหายไปแล้วนะคะ เหลือเพียงพยัญชนะต้นและตัวสะกดรอเรือนะคะ เรามาลองฝึกอ่าน สระอที่มีรอเรือสะกดกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ อ อ รอ ออน อ่านว่า ออน อ่า นักเรียนอ่านค่ะ เก่งมากค่ะ ก อ รอ กร อ่านว่า กร นักเรียนอ่านเลยค่ะ เก่งมากค่ะ จ อ รอ จร อ่านว่า จร นักเรียนอ่านเลยค่ะ เก่งมากค่ะ สอ รอ สอน อ่านว่า สอน นักเรียนอ่านเลยค่ะ เก่งมากค่ะ พอ อ รอ พร อ่านว่า พร นักเรียนอ่านเลยค่ะ เก่งมากค่ะ คราวนี้เรามาฝึกอ่านเป็นคำนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว อ่านตามคุณครูนะคะ ออน กร จร สอน พร ค่ะ นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วก็ครูมีงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ใบงานครูได้ส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำและอ่านคำที่มีรอสะกดในสระอนะคะ หลังจากนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้ว แล้วนักเรียนก็ฝึกอ่าน ให้นักเรียนส่งตัวใบงานลงในอัลบั้มและส่งคลิปวิดีโอการอ่านสระอที่มีรอเรือสะกดนะคะ มาส่งครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ